เรื่องนี้เป็นความทรงจำที่ตามหลอกหลอนผมมาตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจนกระทั่งวันนี้ นับ 20 ปีที่ผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกหลายครั้ง เพราะความฝันอันสยดสยอง ความฝันที่ฉายซ้ำเหตุการณ์แห่งความสูญเสีย เหตุการณ์ในวันที่พี่สาวของผมตายโดยไม่มีใครช่วยเหลือได้ เธอตายเพราะน้ำมือของผีกะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 42 ตอนนั้น ผมอายุ 10 ขวบ หมู่บ้านที่ผมอยู่ในความทรงจำอันเลือนลางนั้น ส่วนใหญ่ยังเป็นป่าเขาลำเนาไพร หมู่บ้านของผมตั้งอยู่โดยมีภูเขาล้อมรอบ ผมเคยลองถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวกับความเป็นมาของหมู่บ้าน เพราะต้องทำรายงานส่งครู คำตอบที่ได้ก็ไม่ชัดเจนนัก เขาบอกแค่ว่าหมู่บ้านของเราผู้ก่อตั้งเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากทางตอนเหนือ ภัยสงครามทำให้บรรพบุรุษของผม ร่นลงมาก่อตั้งหมู่บ้านยังหุบเขาแห่งนี้ ซึ่งนั่นมันก็เกือบ100 ปีเข้าไปแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นหรือในปัจจุบันนี้ หมู่บ้านของผมก็ยังยึดถือความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เรานับถือผีครับ แทบทุกบ้านจะมีผีเลี้ยงและที่บ้านผมเองก็เช่นกัน แต่ก็เช่นเดียวกับคนไทยทั้งประเทศ หมู่บ้านของผมเองก็มีวัด มีทั้งพระทั้งเณรจำพรรษาอยู่ เพียงแต่ไม่ค่อยได้รับความเอาใจใส่ดูแลเท่าที่ควรเท่านั้นเอง ผีเลี้ยงที่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนหรอกนะครับ รู้แค่ว่ามันคือวิญญาณของบรรพบุรุษที่เรียกว่าแม่ย่า และทุกๆวันโกน แม่จะต้มไข่และนำไปวางไว้หน้าหม้อดินเก่าๆบนหิ้งที่สูงเพียงเอวซึ่งตั้งอยู่ในห้องเล็กๆทางทิศตะวันตกของบ้าน บนหิ้งนั้นจะรกเรื้อไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ไม่ได้รับการทำความสะอาด มีเพียงไข่ต้มที่จะต้องเปลี่ยนทุกๆวันโกนเท่านั้น แม่สั่งห้ามหนักหนาว่าอย่าเข้าไปยุ่งไม่ว่าใครก็ตาม คนในบ้านที่มีหน้าที่นำไข่ต้มไปให้ และยุ่งเกี่ยวใดๆก็ตามกับหิ้งผีเลี้ยงได้ มีแค่แม่คนเดียวเท่านั้น ครั้งหนึ่ง ด้วยความเป็นเด็ก ผมจึงแอบเข้าไปในห้องต้องห้าม ผมเข้าไปจับดูหมดละครับ ทั้งหม้อดิน ทั้งจานสังกะสีที่มีกลวยใบตองแห้ง ลองควานมือดูในหม้อก็พบเพียงม้วนด้ายสายสิญจน์เก่าๆ ที่พันรอบกระดูกของอะไรบางอย่าง มันมีขนาดพอๆกับนิ้วแห้งๆเลยล่ะครับ ขณะกำลังเพ่งพลิกซ้ายพลิกขวา พยายามใช้สายตาของนักสืบจิ๋วพิจารณาดูว่ามันเป็นกระดูกของอะไร ด้านนอกเกิดเสียงเอะอะโวยวายขึ้น มีเสียงกรีดร้องของพี่สาวผม แล้วก็เสียงพ่อกับแม่ร้องถามจ้าละหวั่นว่าเป็นอะไร เจ็บปวดตรงไหน แล้วไม่กี่วินาทีต่อมา ก็เป็นเสียงย่ำเท้าเร็วถี่ ตรงมายังห้องต้องห้ามที่ผมยืนกำกระดูกพันด้าอยู่ ประตูถูกผลักเปิดออกจนกว้าง แม่ผมนั่นเองครับ แต่เวลานั้นท่านเหมือนไม่ใช่แม่ของผมเลย สีหน้าและสายตาที่จ้องผมนั้นเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ มึงทำอะไร นั่นมึงทำอะไร แม่ตวาดถามผมดังลั่น เล่นเอาผมสะดุ้งโหยงเผลอปล่อยกระดูกนั้นร่วงลงกับพื้น เท่านั้นเองครับ เท่านั้นเองจริงๆ พี่สาวของผมที่ครางฮือๆอยู่ด้านนอก ก็ระเบิดเสียงหวีดออกมา มันดังกว่าครั้งก่อนๆ และลักษณะไม่ใช่เป็นไปเพราะเจ็บปวดอย่างก่อนหน้านี้ แต่เป็นไปด้วยความเกลี้ยกล่อม แม่มึงลูกไปที่นั่นแล้ว เสียงพ่อตะโกนบอกพร้อมๆกับเสียงฝีเท้าหนักๆสับถี่รี่เข้ามา พริบตาเดียวเท่านั้นพี่สาวของผมก็มายืนจังก้าอยู่ที่หน้าประตู แม่ผมพอเห็นแบบนั้นก็เก็บกระดูกปริศนา ยกขึ้นจรดเหนือหัวแล้วยัดใส่ในหม้อดังเดิม พี่ผมคอพับล้มฟุบไปในทันที พ่ออุ้มพี่ออกไปปฐมพยาบาล ส่วนผมถูกหวดด้วยไม้แขวนเสื้อจนน่องแตกเป็นริ้ว แม่ตีผมไปก็ร้องไห้ไป เอาแต่ถามว่าจะฆ่าแม่หรือจะฆ่าพี่หรือ ไอ้ผมก็ร้องไห้เหมือนกันครับ ไม่ใช่ซาบซึ้งในถ้อยคำของแม่ แต่ร้องไห้เพราะเจ็บและไม่เข้าใจว่าผมผิดอะไร แค่เพราะผมเข้าไปดูในห้องนั้น ทำไมแม่กับพี่ถึงต้องตายด้วย แล้วจะตายเพราะใคร ตายเพราะอะไร ถูกฆ่าหรือ ถ้ารู้อย่างนั้นทำไมไม่แจ้งตำรวจกันเล่าหนอ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็แย่ลงเลยครับ หลังจากที่พี่สาวของผมเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ประจำเดือนมาทีเป็นนอนซมนอนไข้ หลังจากวันนั้นนี่หนักเลย พี่ผมตัวซีดตาขวาง บางครั้งเอาแต่นอนยิ้มส่งสายตามาทางผมเย็นยะเยือก ครั้งหนึ่ง ผมเอาข้าวต้มไปให้พี่ตามที่แม่สั่ง จากที่พี่นอนอยู่ กลับดีดตัวขึ้นนั่ง คว้าหมับจับข้อมือผม จนข้าวต้มหกรดแขน แค่ข้าวต้มร้อนๆปรุงจากเตาใหม่ๆ ราดแขนแล้วพี่ไม่ร้องโอดโอย นี่ผมก็ว่าแย่พอแล้ว นี่พี่ยังส่งยิ้มอวดฟันเหลืองเอ่ยถามผมเสียงเย็นอีก กลัวหรือ <laughs> เสร็จแล้วก็ดีดตัวกลับลงไปนอนอย่างแรงจนหัวกระแทกพื้นดังตึง หันหลังหนีซุกหน้าเข้าข้างฝาอย่างกะงอนอะไรผมซะอย่างนั้น แล้วสิ่งที่น่าหวาดหวั่นก็เกิดขึ้นต่อหน้าผมอีกครั้ง พี่ผมอีกแล้วครับ พี่ผมเธอบิดหน้ากลับมาฉีกปากยิ้มทั้งที่ยังอยู่ในท่านอนหันหลัง เท่านั้นเองผมทิ้งถ้วยทิ้งถาดวิ่งร้องไห้ออกมาข้างนอกไม่คิดชีวิต แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่ง วันนั้นพ่อของผมไปลงแขกจับปลาแบบเหมาสะได้มาทั้งเล็กใหญ่หลายชนิดเป็นครึ่งกระสอบขณะที่พ่อเดินมาถึงหน้าบ้านจู่ๆพี่ก็วิ่งพรวดพราดออกมาจากห้องแล้วกระโดดลงจากระเบียง ชั้นสองของบ้านสูงพอๆกับหลังคาแบ็คโฮแต่พี่ของผมกลับกระโดดลงไปโดยไม่กลัวแข้งหักขาห้าน ลงพื้นได้ก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยแรงขาแบบแอโรไดนามิก ไปถึงตัวพ่อก็กระชากกระสอบปุ๋ยออกจากมือเทปลาออกแล้วลงมือกัดกินด้วยความอร็ดอร่อย พ่อร้องลั่นพยายามลากตัวออกแต่ก็ต้องหงายท้องเพราะพี่ผลักเต็มแรงต้องให้ลุงลุงอาอาที่เดินกลับมาพร้อมกันช่วยกันจับถึงจะเอาพี่อยู่ แม่เห็นเหตุการณ์เข้าก็ร้องรั่นเหมือนมีใครตายกว่าจะจับพี่มัดได้เล่นเอาเหนื่อยไปไม่ใช่น้อย ไม่ดีแล้วแบบนี้แม่มึงขอขมาแม่ย่าไปแล้วหรือยัง ฉันขอแล้ว แม่ผมตอบเสียงสั่นเครือมือปาดน้ำตาป้อยๆมองลูกสาวคนโตที่พยายามเต็มที่ดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกมัด ขอขมาแกไปตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องแล้ว กูไม่กินไข่ต้มจืดๆน่าเบื่อกูไม่กินกูจะกินไก่กินหมูกินไส้กินพุง พี่ผมหันมาตวาดตอบดังลั่นตาขวางน้ำลายสาดเปลอะเลอะไปหมด สิ้นสภาพสาวใสวัยกระเตาะ ที่ผู้ชายในหมู่บ้านต่างต้องการเชยชม กูกินอีนี่ไปแล้วกูกินมันไปแล้ว พี่ผมตวาดสำทับก่อนคอพับหลับตานิ่งทิ้งให้คนอื่นยืนตะลึงอยู่แบบนั้นมาถึงตรงนี้คงไม่จำเป็นต้องมีใครสาธยายรายละเอียดใดๆให้ผมต้องเข้าใจอีกแล้ว แม้จะไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่ผมก็สามารถรวบรวมเอาเหตุการณ์ต่างๆมาทำความเข้าใจได้โดยง่ายนับจากวันนั้นวันที่ผมดื้อรั้นเข้าไปในห้องต้องห้ามหยิบกระดูกที่ถูกพันด้วยด้ายเก่าๆออกมาแล้วพี่หวีดร้องจากนั้นพี่ก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมจนกระทั่งวันที่ พี่สาวคนดีของผมแสดงแสนยานุภาพของพลังลึกลับกระโดดลงจากชั้นสองของตัวบ้านกินปลาสดๆซ้ำยังตะคอกเสียงกร้าวว่าจะกินตับไตไส้พุงของอีนี่ซึ่งก็คือตัวพี่ผมนั่นล่ะ ไม่ต้องสงสัยให้มากความพี่ผมถูกผีเข้า พ่อแม่รวมถึงบรรดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้น อุ้มเอาพี่ผมวิ่งปุเลงไปตามทางมุ่งสู่วัด แม้จะนับถือผี แต่ถึงเวลาเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆ ที่พึ่งพิงกลับเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ตนเองไม่ค่อยจะได้ใส่ข้าวใส่น้ำทำบุญซะอย่างนั้น ทั้งที่ตลอดทาง พี่สาวของผมแน่นิ่งคอพับ แขนขาแกว่งไกวไปตามแรงกระเพื่อมที่พ่อซึ่งเป็นคนอุ้มวิ่งอย่างสุดกำลัง แต่พอถึงซุ้มประตูวัดเก่าๆเท่านั้น พี่แกก็ถลึงตาหวีดร้อง ดิ้นพลาดพลาดพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะไม่เข้าไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย เสียงของอาหรือลุงผมก็ไม่แน่ใจนัก ตะโกนบอกพร้อมผลักให้พ่อเข้าไปในซุ้มประตูวัด และทันทีที่ก้าวล่วงเข้าไป อาการของพี่สาวผมก็ดูสงบลงได้บ้าง คือไม่ดิ้นไม่รนไม่ร้องโวยวาย แต่ยังทำตาขวางครางฮือฮือ พ่นน้ำมูกน้ำลาย จนเปอะเลอะพ่อผมอย่างน่าสะอิดสะเอียน ลองคิดภาพตามนะครับ น้ำลายของคนที่ไม่แปรงฟันเลยร่วมเดือน ทั้งยังเพิ่งสวาปามปลาสดเข้าไปอีก มันจะเหม็นหืนแค่ไหน ขนาดผมที่วิ่งตามหลังยังแทบอ้วก พวกเราพากันตรงไปยังกุฏิเจ้าอาวาส ตะโกนเรียกท่านจนกระทั่งประตูเปิดแง้ม เมื่อเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างโดยไม่ต้องอธิบายใดๆ ท่านสั่งให้พาคนป่วย ซึ่งก็คือพี่สาวผมตรงไปยังศาลาเป็นการด่วน การรักษาก็เป็นไปตามแบบฉบับการไล่ผีทั่วไป มีการสาดน้ำมนต์ขู่ตะคอกว่าจะออกไหม และท้าทายกลับโดยพี่สาวผมที่ถลึงตาเหลือกลานสาดน้ำลายด่ากลับโดยไม่เกรงใจผ้าเหลือง บทสวดมนต์พระคาถาบทแล้วบทเล่าที่ท่านสมภารนึกออกและงัดเอามาใช้ มันไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เลย พี่สาวของผมยังคงคลุ้มคลั่ง แม้จะไม่ถึงกลับดิ้นรนกระเสือกกระสน แต่ก็ยังคงความเกลี้ยกล่อมแสดงมันออกมาผ่านทางสายตาและคำพูด เชือกป่านที่ถูกรัดแน่นรั้ง จนเนื้อหนังนอกร่มผ้าถลอกเลือดออกเลือดซึม แม่ของผมร้องไห้ สงสารพี่สาวปานจะขาดใจ เป็นลมครั้งแล้วครั้งเล่า ฟื้นขึ้นมาก็กราบแทบเท้าลูกสาวตัวเองว่าให้ออกไปเถอะ สงสารลูกหลาน อย่าต้องให้เจ็บปวดทรมานอย่างน่าสังเวชเช่นนี้ต่อไปอีกเลย ได้ กูไปละ สั้นๆง่ายๆ พี่สาวของผมกล่าวออกมา พร้อมแสยะยิ้มก่อนจะเอนตัวล้มตึงแน่นิ่ง เลือดทะลักออกปากออกจมูก และสิ้นลมไปอย่างง่ายดาย เท่านั้นเอง เสียงหวีดร้องของทั้งพ่อและแม่ รวมทั้งตัวผมด้วยก็ก้องสะท้อนไปทั่วทั้งศาลา หลวงพ่อได้แต่ยืนมองร่างไร้วิญญาณของเด็กสาว ซึ่งท่านช่วยเอาไว้ไม่ได้ ด้วยว่าตลอดหลายสิบพรรษาที่บวชเรียนมา มีเพียงธรรมะอันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์เท่านั้นที่ท่านฝักใฝ่ หาใช่วิชาอาคมสำหรับแก้คุณไสยหรือไล่ผี ที่ผ่านมา ทุกอย่างที่ท่านกระทำด้วยอาการกุลีกุจอ เป็นเพราะคิดว่ามันจะช่วยได้ คิดว่าน้ำมนต์ที่ท่านใช้บทพุทธคุณปลุกเสกเป่ามันจะเอาอยู่ แต่สิ่งที่สิงสู่พี่สาวผมมันแรงนัก แรงเกินกว่าพระที่แก่พรรษาแต่ไร้คาถาจะกำราบไหว งานศพพี่สาวผมผ่านพ้นไปอย่างโศกเศร้า ผมเข้าหน้าพ่อหน้าแม่ไม่ติด คิดว่าที่พี่สาวของผมต้องจากไป เป็นเพราะตัวผมที่ทะลึ่งเล่นอะไรไม่รู้กาลเทศะ หากวันนั้นผมไม่เข้าไปยุ่มย่ามยุ่งกับของต้องห้ามที่แม่เตือนแล้วเตือนอีก วันนี้ผมก็คงยังมีพี่สาวอยู่เคียงข้าง และดูแลกันจนแก่เฒ่าชรา และลาโลกไปตามวิสัยของปุถุชนทั่วไปเท่านั้นเอง พ่อแม่ต้องโกรธเกลียดผมแน่ นั่นคือสิ่งที่คาใจผมตลอดเวลาที่จัดงานศพ กระทั่งวันที่ร่างของพี่สาวผมไม่เป็นตอตะโกอยู่บนกองฟอน ท่านทั้งสองก็เข้ามาสวมกอดผมแล้วร้องไห้ ไม่มีเลยสักคำเดียวที่กล่าวว่าผมผิด ไม่มีเลยสักคำเดียวที่บอกว่าผมเป็นต้นเหตุแห่งความสูญเสีย ไม่มีเลยสักคำเดียวที่เป็นการด่าทอ มีเพียงแต่คำปลอบโยนและเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเท่านั้น กว่า 20 ปีผ่านมาแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น มันเปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิง บ้านผมแหกประเพณี ผีบรรพบุรุษที่แม่เคยเลี้ยงดู รับสืบทอดต่อจากยายและแม่ของยายอีกที ถูกพ่อนำไปทำลายทิ้ง จะด้วยวิธีไหนก็ไม่ทราบได้ แต่ไม่เห็นว่าจะแผลงฤทธิ์แสดงเดชลงโทษใครในบ้านได้อีก พ่อแม่ของผมหันหน้าเข้าพึ่งธรรมะมากขึ้น เข้าวัดบ่อยขึ้น ที่สุดก็กลายเป็นโยมอุปัฏฐากทั้งคู่ และสิ้นใจลงด้วยอาการสงบ สิ้นใจลงด้วยโรคชราตามวาระของสังขาร เฉกเช่นมนุษย์ทั่วไป สำหรับผม สิ่งที่อยู่ในหม้อ กระดูกที่ถูกพันห่อด้วยด้ายเก่าๆ และต้องเลี้ยงดูด้วยไข่ต้มเป็นประจำ หาใช่วิญญาณบรรพบุรุษอย่างที่แม่ผมรวมถึงบ้านอื่นๆเชื่อถือ มันคือสิ่งชั่วร้ายที่ไม่ควรมีไว้ในบ้าน เพราะถ้าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษจริง มีหรือจะทำร้ายลูกหลานจนถึงแก่ความตายได้หน้าตาเฉย ท่านทั้งหลายคิดเหมือนผมไหมล่ะครับ